สวัสดีครับทุกคน ครั้งแรก
ถ่ายหมดเลยเอา
ครั้งแรก
ตุ้มตาม
คือรถบ่าวเบียร์
ครับผม
เอาไปลอยกระทง
เนี่ย ฮะ
เอาเปาเบียร์ไปส่งใช่ไหม
ใช่
จะไปส่งตูมตาม
ไป
ใช่
ไปส่งที่ร้านกับข้าว
มีแต่เครื่องมือหากิน
แพ้อากาศ
เอาขึ้นรถเลยขึ้นรถเร็วเอาลงมาไหน
ขึ้นเลยขึ้นเลย
คุณจะภาพเขาอุตส่าห์ชวน
อันนี้ก็เปิดได้
ไม่ต้องลงมา
มันนั่งไม่หมดไหนสามคนน่ะ
เออมาเล่าเป็นเพื่อนหน่อย
เออนี่ที่นั่งหลังที่นั่งสามคนแล้วป่ะสามก็ได้สองก็ได้
ไปเลยลูกมาไม่ต้องพูดมากเลยหนูหิวข้าวขึ้นไปไปไม่ขึ้นไม่ต้องไปขึ้น
เอา
ขึ้นไหมขึ้นไหมเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
โมโหหิว
อืม โอ้ยหิวข้าว
เกรงเกรงใจสาวเบียร์เขาเขาอุตส่าห์มาชวนแล้วอยากจะนั่งเป็นเพื่อนเขาหน่อย
ไป โอเค พี่เบียร์ปิดรถเราไปเลยไปให้แกขับรถแกไปเอง
อืม ไป่ะป่ะ อ่ะอ่ะอ่ะจะ
โอ้ยหอยก็ลืมถ่ายอย่าเป็นคนอื่นถ่ายว่าเลยลืมถ่าย
สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่รับชมเสื้อผ้าบายนะ
เอาไปคนละคันป่ะไม่ไปทั้งมัน
ไปเริ่มกันครับ
ไปไหมจะไปไหม
ไปไปไป
โอเค
รถตาเอาเอา
อ่ะไปขึ้นรถโอ้ย
เอายังไม่ครบแปดนาทีเลยอ่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลุงตุมตามนะครับ
อ้าว อันนี้ก็อีกต้องแปดแปดนาทีนะเนี่ย
วันนี้
เออยังไม่ครบแปดนาทีเลย
โอ้ พอดี
โอเค งั้นเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
พี่เบียร์จะพาไป
อืม
สรุปแล้วพี่ๆทุกคนไม่ต้องไป
ที่ไหน
พี่เบียร์หนูขับรถพี่เบียร์ไปเอง
เราจะไปไหนดีครับวันนี้บ่าวเบียร์
อิ่มแล้วหนูค่อยกลับมา
นี่ปะไปกินหมูกระทะ
เดี๋ยว ให้ให้
กินหมูกระทะกันเนาะโอ้โห
คนพื้นที่นะครับ
อืม
พาไปกินข้าว
อ๋ออันนี้อย่ากินข้าว
ครับ
ไม่กินหมู
อืม
เพราะว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันเราก็หมู
อ่า โอ้โห
เพราะเราดิหุ่นดีพอดี
แต่ตอนนี้เราเราจะไปตอนไหนครับ
อืม มีใครบ้างครับเนี่ย มี
แค่นี้นะคะ
นี่
เท่านี้แหละครับผม
พี่เสือพี่เสือ
สี่คน
มีเสียเสียเสือ
สี่คน มีเราห้าคนนี่แหละครับ
อืม
ห้าคน
มะกระทุ
อืม
มะกระทุเฮ้ยไม่ใช่
ใช่
อืม
หมูกระทะ
อยากกินหมูกระทะ
หมูกระทะ อืม
เออ
ไม่รู้ว่าเขาจะพาไปกินจริงหรือเปล่านะฮะ
เอาเบาเรือพักอยู่แถวนี้เหรอครับ
บ้านจะอยู่นี่
เพราะว่าได้ข่าวมาว่าเขาจะพาไปกินหมูกระทะ
ก็อยู่ใกล้ๆนี่บ่
แปดร้อยเมตรไหม
กินโอ้มาสร้างว่า
นี่นี่
กินหมูประชดราคา
ใกล้กันแค่นี้
หลังโรงเรียนนี่
แพง
อ้าวจริงเหรอ
ไม่ไกลจากนี้นะฮะ
เป็นร้านบุฟเฟ่ต์เหรอ
ไม่ไกล บุ
จากจากตรงนี้ไปบ้านบาเบียกี่กิโล
คือเอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ไม่ถึงกิโลแปดร้อยเมตร
ถามพี่เบียร์ก่อนทุกคน
จริงเหรอ
แปดร้อยเมตรเป็นทาง
จะกินอะไร
กินบุฟเฟ่ต์ป่ะ
ผ่านพอดีเลย
บุฟเฟ่ต์แพงนะ
ไม่หนูถามว่าเราจะไปกินร้านอะไรแบบไหน
อะไรก็ได้ที่แบบ
เป็นเป็นร้านหมูกระทะ แต่ว่าเป็นบุฟเฟ่ต์ผัก
แซ่บๆนัวๆ
บุฟเฟ่ต์ผัก
บุฟเฟ่ต์พัก
แมนแต่เป็น
อ๋อแล้วก็หมูช่าง
ถ้าออกเลยบอก
เป็นชุด
ใช่ไหม
อ๋
ถูกถูกไหม
โอเค
อ
ตามนั้นเลยครับ
หึ
หมูช่างตามน้ำหนักใช่ไหม
บอไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
เป็นชุดนี่แหละ
อ๋อเป็นชุด
แต่เป็นบุบุฟเฟ่ต์ผัก
ชุดเท่าไหร่ครับ
อ๋อบุฟเฟ่ต์ผัก อ๋อเข้าใจแล้ว
ประมาณ ร้อยต้นๆหน่อยมั้ง
เออเพราะว่าตอนนี้นะหมู
เอาไหมว่าไง
สองสองแถมหนึ่ง
มันแพง
สองแถมหนึ่งอ๋อ
ยังไงยังไงก็ได้
ตามนั้นเลย
แต่อร่อยนะร้านนี้อร่อย อร่อยจริง
อร่อยนะครับ
สองแถมหนึ่งเอาแล้วไปห้าคน
ทุกคน ทุกคนมีความคิดคิดเห็นว่ายังไงบ้าง
เอ้า อันนั้นซุ้มโจร
พี่เสือ
ซุ้มโจร
เอ้ามีซุ้มโจรด้วย
ๆหืม
ตรงนี้ซุ้มโจรนะ
ของห่อส้มจวนตัวนี้
นี่ ซุ้มโจรไกลๆเนี่ยมันต้องไปไกลเลย
อ๋อ อันนี้ก็ตลาด
อ๋อ
ตลาดเศร้าอยู่นี่ไหม
ว่าเราไปสองคนนะแถมหนึ่งคน
ซุ้มโจร
ซุ้มโจรทำไมอ่ะ
อ๋อ
ป่ะ
ซุ้มโจร
ขึ้นรถเลยป่ะ
ไม่เป็นไรเรา
แล้วเราจะไปกันยังไง
ไปเราขึ้นรถ
อ่ะขึ้นเลยป่ะ
จะนั่งข้างหลังเหรอพวกคุณจะนั่งข้างหลังจริงเหรอครับ
ไปลงมาทำไม ใช่ครับ
นั่งเป็นเพื่อนตุมตามนะให้เกียร์นั่งนั่ง
เพื่อนรู้ตาม
โอเค
นั่งกับบ่าวเบียร์
นั่งหลังก็ได้
อ่าไม่มีใคร
เพราะว่า
หน้าก็ได้
นั่งกับผมเหงานะเหงา
โอเคงั้น
อ้าว
อย่าเพิ่งไปอยู่เป็นเพื่อนกันก่อน
อืม
อย่าเพิ่งไป
เกรงใจน้องเขาอุตส่าห์มาชวนกันนั่งเป็นเพื่อนเขาหน่อย
โอ้ย
ไปเข้าไป
นั่งในครบบ่ล่ะเบียร์กับบ่ได้เอาของลงมา
ไม่เป็นไรหรอกเราให้ตุ้มตามนั่งหลัง
พี่เบียร์แกไม่ได้เอาของลง
ดูตามนั่งหลัง
อืม
นั่น
กับพี่มานา
โอเค โอเค
เป็นไงนั่น นั่นของยังไม่ออก
ก็ได้
ถูกแล้ว โอเคนะฮะ
เอาโอเคนั่งนี่ก็ได้
โอเค โอเค โอเค
เหงานะฮะ
ครับ
ชมวิว ชมวิว ชมวิว
อ่ะโอเค
เรียบร้อย
หืมต้องให้ฉันโวยวายฉันหิวหิวข้าว
มาห่อนมาห่อน
หนาว
อ่าทุกคนเราออกเดินทางไปกินข้าวหมูกระทะกัน นี่บ้านเอาไปนี่ หลังตลาดอันนี้เป็นตลาดได้นี่ ตอนเช้า
อ้าวเหรอ
อ๋อพี่เบียร์อยู่แถวนี้เหรอ
ๆแมน
อ๋อ หนูคิดว่าบ้านพี่เบียร์ไกล
นี่อยู่ข้างหลังนี่ออกไปนี่ใกล้ๆบ้านอยู่ที่มุกดาหารอยู่หลังหลังโรงเรียนมุกดาหารโอ้ซุ่มโจรคือคล้ายนะฮะ
อืม
อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์หัวละ
ข้างหลังเขาร่าเริงกันมาก โอ้ร้านอะไรน่ารักจัง
อืม อันนี้
รัตยาเจียวฮอนโอ้ร้านน่ารักมากนะ
นิตยา อร่อยอันนี้แจ่วฮอน
ตื่นเต้นนะนานๆได้มาที่นะ
เราไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวได้เบอร์โทรจากร้านนั่นแหละว่าสื่อยังวะยังสื่อแล้วแหละ
มาเดี๋ยวหนูถือให้ค่ะ
โอเค ได้แล้วได้แล้วโอเค คุณจีมายิ้มหน้าครับสวัสดีครับ